เช็คเช็ค เช็ค one two เช็คสวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงข่าวเกี่ยวกับตัว iPad Air รุ่นใหม่หน่อย หลังจากที่มีคนถามถึงอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ มีการเก็งกันว่ามันจะต้องออกในเร็วๆนี้ หรือไม่ก็แบบภายในปลายปีนี้ เพราะว่าข่าวลืออะไรพวกนี้มันมีมาตลอดในช่วงตั้งแต่ต้นปีแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมถ้าถามผมตั้งแต่ต้นปี ผมจะรู้สึกว่า 50-50 เนื่องด้วยจากApple เพิ่งอัปเดตตัวของ iPad Pro ไปช่วงเดือนมีนา แล้วก็ในช่วงจังหวะเนี่ยที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเกิดภาวะโควิดเรื่องโรงงานก็หยุดเรื่องการผลิตก็แบบล่าช้า iPad รุ่นปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยก็ยังเรียกว่ามีขายไม่ทั่วถึงเลย แม้กระทั่งใน Apple Store เองก็ตามก็ ถ้าไม่ได้แบบจองเข้าไปเนี่ยผมว่าการเข้าไปซื้อหน้าร้านแม้กระทั่งใน Apple Store เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องยากลำบาก พอตอนนี้มันเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับตัวของ iPad Air เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามีโอกาสสูงว่ามันจะมาแบบเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมันมีข่าวว่าApple เนี่ยไปจดตัวแบบ register ตัวอุปกรณ์เนี่ยกับทางเขตการค้าในยุโรปตะวันออกแล้วก็คือในส่วนของตัว Apple Watch กับตัวของ iPad ซึ่งตอนนี้ก็เก็งกันว่าตัว iPad เนี่ยมันคือตัว iPad Air นี่แหละ ส่วนดีไซน์ของตัว iPad Air นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าก็คงไม่มีการพลิกโผครับ เพราะว่า ในช่วงหลังๆก็คือดีไซน์ของตัว iPad Air เนี่ยมันคือใช้ดีไซน์เดิมของตัว iPad Pro ที่ใช้งานมาพักหนึ่ง อย่างตอนนี้ครับที่พูดถึงกันแล้วก็ไม่น่าจะพลิกโผอะไรเนี่ยก็คือดีไซน์ของ iPad Air เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นหน้าจออย่างเดียวโดยที่ไม่มีตัวปุ่มตัว Touch ID อีกแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาครับว่าตัวดีไซน์ของ iPad Air รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่อาจจะแตกต่างกับตัว ของ iPad Pro นั่นก็คือ iPad Air น่าจะยังมีตัวปุ่ม Touch ID อยู่พอพูดอย่างนี้เนี่ยผมว่างงเป็นไก่ตาแตกแล้วครับว่ามันจะมีได้ยังไง มันไม่มีที่ใส่ปุ่มแล้วเนี่ยมันจะอยู่ใต้จอเหรอ อันเนี้ยเปล่าครับก็คือล่าสุดเนี่ยมันเป็นรูปภาพที่เหมือนเป็นมาจากแผ่นพับในกล่องของ iPad Air รุ่นใหม่นี่แหละ พูดถึงว่าตัว iPad Air มันจะยังมีตัวปุ่ม Touch ID อยู่ที่ตัวปุ่ม Power ครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็คือลักษณะนี้เลยสมมติอันนี้มันคือ iPad Pro ตัวปุ่ม Power มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วไปด้วยในตัว ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ คือถ้าจะหลบมาทางนี้ เพียงแต่ว่าพอผมเห็นข่าวนี้เนี่ยผมนึกต่อยอดออกไปเลยครับว่าถ้าข่าวนี้เป็นจริงแล้ว iPad Air เนี่ยมันใช้เป็นตัว Touch ID ที่ปุ่ม Power จริงๆเนี่ยผมต่อยอดไปเลยครับว่า ปีหน้าผมคาดหวังเลยนะ ว่าตัวของ iPhone อ่ะอยากให้ Apple ทำทั้ง Touch ID แล้วก็มีทางเลือกเนี่ยเป็นตัวสแกนนิ้วเนี่ย อยู่ที่ปุ่ม power ไปด้วย เพราะว่าด้วยเนื่องจากภาวะอย่างในปัจจุบันที่เรายังจำเป็นต้องใส่หน้ากากกันอยู่ไม่รู้ว่าจะต้องใส่ไปกี่เดือนกี่ปีด้วยซ้ำภาวะเรื่องโควิดเนี่ย อยากให้ Apple เนี่ยทำทั้งตัว Face ID อย่างที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ built in ตัวของ Touch ID เนี่ยมาในปุ่ม power ของ iPhone ไปด้วยเลย อันนี้มันจะ work มากครับ ในส่วนสเปคเครื่องของตัว iPad Air รุ่นใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยใน iPad Air รุ่นที่ 3 ที่ออกในปี 2019 เนี่ยก็คือ Apple ใช้ตัว CPU A12 ใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยก็คาดว่าตัวของ iPad Air รุ่นใหม่เนี่ยหรือรุ่นที่ 4 เนี่ยน่าจะใช้ตัว CPU A13 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในกลุ่มของ iPhone 11 ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ถามว่าความแรงมันแค่ไหนผมว่าเหลือเฟือในการใช้งานปัจจุบันครับ แล้วก็เรื่องแรมก็แค่ไปรอลุ้นว่า Apple จะใส่มาให้เท่าไหร่จะเป็นแบบ4 กิกหรือแบบอาจจะใจดีใส่เป็น6 กิกมาให้ไหมตรงนั้นก็ไปรอลุ้นกัน ส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัว iPad Air รุ่นใหม่นี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ Accessory นะครับ พอดีไซน์มันปรับมาเหมือนของตัว iPad Pro ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Smart Connector มันก็ต้องอยู่ตำแหน่งเหมือนกับตัวของ iPad Pro นี่แหละ นั่นหมายความว่า สำหรับผู้ที่สนใจตัว iPad Air รุ่นใหม่เนี่ยก็คือเราจะสามารถใช้ตัวของ Smart Keyboard ทั้งรุ่นธรรมดาไออันละประมาณ 5-6,000 บาทเนี่ย ที่ใช้อยู่ใน iPad Pro อยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้กับตัวของ iPad Air ได้ด้วย แล้วก็ตัวของ Magic Keyboard อันละหมื่น ที่ Apple ขายไปตอนที่ออกตัว iPad Pro 2020 เนี่ยก็น่าจะเอามาใช้กับตัวของ iPad Air รุ่นใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของ Accessory ก็คือตัวของ Apple Pencil เนี่ย ก็น่าจะปรับขึ้นมาใช้ตัวของ Apple Pencil 2 ที่มีราคาสูงขึ้นกว่าตัวของ Apple Pencil รุ่นแรกอยู่ประมาณสักพันกว่าบาทตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องความจุของตัว iPad Air รุ่นนี้นะครับก็ผมว่าอาจจะวาง position เหมือนกับตัว iPad Air รุ่นที่ 3 นี่แหละที่เป็น 64 แล้วก็กระโดดมาเป็นตัว 256 กิกไปเลยตรงนั้น ก็ลองเลือกกันดีๆ ส่วนตัวผมว่าก็รอดูราคาก่อน โอเคว่าราคาของในกลุ่ม iPad Air มันถูกกว่าตัวของ iPad Pro อยู่แล้วก็เดี๋ยวพอได้เห็นตัวจริงตัวจริงออกมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าราคามันเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าส่วนใหญ่อะถ้าพูดตอนนี้เลยผมก็จะแนะนำว่าซื้อตัว 256 กิกอะมันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานตัว storage มากกว่าตรงนี้ก็แต่โอเคว่าก็แล้วแต่เรื่องนะครับ ส่วนว่าถ้าจะรอเนี่ยผมว่ารอตอนนี้รอเหมือนมีความหวังว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยมันควรจะออกได้แล้วล่ะมันไม่ควรจะแบบนานไปกว่านี้แล้ว ใครที่กำลัง จะซื้อตัวของ iPad Pro แต่รู้สึกว่า iPad Pro ก็แพงเกินไปใช้งานไม่ถึงหรอกไอ้ที่แบบประสิทธิภาพใน iPad Pro เรื่องแบบมี 2 กล้องหรือ LiDAR Scanner อะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกเฉยๆเนี่ยผมว่ารอดูตัวของ iPad Air 4 ที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้ดีกว่าครับ ถัดมาถึงข่าวของ Facebook ตอนนี้Facebook มี 2 ข่าวใหญ่ๆนะครับ ข่าวแรกเลยเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะครับที่ Facebook อยากจะฟ้องรัฐบาลไทยที่ มีการปิดกั้นเสรีภาพอะไรต่างๆเนี่ยใน Facebook ซึ่ง ถ้าดูที่มาที่ไปเนี่ยโอเคว่ามีกลุ่ม ใน Facebook ทางรัฐบาลไทยขอให้ Facebook ปิด เพราะว่ามีการพูดบิดเบือนหรืออะไรก็ตามแต่ตามที่รัฐบาลเนี่ยอ้างถึง แล้วก็กลุ่มเนี้ยตอนเนี้ยตอนก่อนปิดเนี่ยก็คือมีสมาชิกอยู่ประมาณ 1 ล้านสมาชิกนะครับก็คือกลุ่มชื่อว่า Loyalist Marketplace ตอนเนี้ยก็คือ 1 ล้านคนเสร็จปุ๊บผมจำได้เลยเหตุการณ์แบบรวดเร็วมากก็คือพอ มีการพูดถึงว่าเดี๋ยวกำลังจะปิดกลุ่มนี้เนี่ยก็มีการเปิดกลุ่มใหม่เป็นเวอร์ชัน2ก็กลายเป็นว่ากลุ่มแรกเนี่ยมันถูกปิดในลักษณะที่ว่าไม่สามารถ access เข้ากลุ่มนี้จากในประเทศไทยได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในต่างประเทศเนี่ยคุณยังสามารถเข้ากลุ่มนี้ได้อยู่ แล้วก็พอกลุ่มใหม่ไปตั้งเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็คือวันที่พูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณ 4 วันแล้วครับ คือมีสมาชิกขึ้นมาประมาณ 850,000 สมาชิกโดยมา นั่นหมายความว่าอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะเท่ากับตัวของสมาชิกจำนวนเดิมที่เปิดมาประมาณ 4 เดือนแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบโอ้โหกลุ่มใหม่เขาแบบ สมาชิกแบบรวดเร็วมาก แล้วก็เรียกว่าเป็นข่าวไปทั่วโลกอ่ะคนเลยสนใจด้วยนะครับ ตรงเนี้ยสิ่งที่ผมสนใจคือ Facebook ที่อยากจะฟ้องรัฐบาลไทยเนี่ยจะเอาอะไรมาฟ้อง จากที่เห็น ในฝั่งรัฐพูดถึงว่าโอเคเราก็คงต้องใช้กฎหมายไทย ในการเข้าสู้เรื่องฟ้องร้องกับ Facebook ซึ่งผมรู้สึกว่า Facebook ก็คงต้องออกข่าวไปก่อน ว่าเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องอะไรเงี้ยใช้เรื่องทางด้านกฎหมายส่วนเรื่องแพ้ชนะก็คงเป็นเรื่องปลายทางที่แบบผมว่า Facebook ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าโอกาสที่จะชนะเรื่องพวกเนี้ยในไทยตอนนี้ต่ำมากนะครับ ตรงนี้ก็คงต้องไปรอดูกัน แล้วก็ถัดมานะครับที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน กับเรื่อง Facebook เนี่ยก็คือเป็น Facebook กับ Apple แต่อันนี้ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าในช่วงสัก 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกรณีเรื่องของเกม Fortnite ในตัวที่ของเวอร์ชันของ iPhone เนี่ย Apple ตัดออกไม่ให้ดาวน์โหลดตรงนี้มันเกิดจากกรณีที่ตัวเกม Fortnite เนี่ย มันมีตัวเลือกให้จ่ายเงินนอกระบบ App Store มันจะเป็นตัวเลือกว่ามีให้กดเลยว่าจะจ่ายเงินใน App Store หรือจะไปแบบจ่ายเงินให้กับนอกระบบก็คือเงินไปเข้ากับที่ Fortnite โดยตรงก็คือตัว Epic Studio เป็นผู้พัฒนาเกม ซึ่งตามปกติการจ่ายเงินผ่านตัว In-App Purchase เนี่ย Apple จะหัก 30% ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นดราม่าแล้วก็ ทาง Epic Studio ก็ไม่ยอมแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คือมีการฟ้องร้องกันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ที่เป็นข่าวล่าสุดเลยเนี่ยก็คือ Facebook มีทำระบบให้กับ ตามที่ Facebook อ้างเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาระบบการจ่ายเงินในตัวของระบบ Facebook โดยที่ไม่ผ่านตัวกลางใดๆ ไม่ผ่านทั้ง in-app purchase ของตัว App Store ไม่ผ่าน in-app purchase ของตัว Play Store ของ Google ตรงเนี้ย ที่มีข่าวตอนนี้ครับก็คือทาง Apple ก็คือบล็อกไม่ให้มีตัวอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ Facebook เนี่ยที่เพิ่มความสามารถเนี่ยขึ้นไปบน App Store เพราะว่า ตามที่ Apple อ้างนะครับก็คือFacebook เนี่ยทำผิด policy ที่มีตัวจ่ายเงินอื่นที่ไม่ใช่ App Store เข้ามาอยู่ในแอปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอให้ ทาง Facebook เนี่ยเขาหาทางแก้ก่อน เพราะว่าถ้าดูจากที่ Facebook อ้างถึงว่าแบบที่ทำออกมาเนี่ยฉันไม่ได้มีการหักค่าธรรมเนียมอะไร ไม่ได้เก็บค่า fee อะไร ก็คือพอจ่ายเงินไปเนี่ยสมมติผมจ่ายเงิน 100 บาทเนี่ยก็คือไปที่ร้านค้าผ่านทางระบบของตัวFacebook เลยเนี่ยเงินก็จะไปเข้าที่ร้านค้าเลยทั้งหมด 100 บาท ทาง Facebook เนี่ยไม่ได้มีการหักอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าก็คงต้องรอดูกัน เพราะว่า ถ้าพูดถึงในมุม Apple อ่ะผมรู้สึกว่าถ้ายอมให้ Facebook มีได้เนี่ยมันจะเกิดกรณีที่แบบอ้าวทำไม Facebook มีได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นข้อเหมือนแบบข้อครหาที่อาจจะเอามาใช้เล่นแง่ในการฟ้องร้องอะไรกันอีกก็ได้ อันนี้ก็ต้องตามดูกันคำถามคืออ้าวแล้วแอปอื่นล่ะที่มันมีจ่ายนอก store มันเป็นยังไงอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแอปอื่นที่มีจ่ายนอก store นะครับไม่ว่าจะเป็นYouTube Netflix หรือแม้กระทั่ง Spotify เนี่ยก็คือถ้า คุณโหลดในตัวของแอป ใน iPhone iPad เนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีปุ่มจ่ายเงิน in app เนี่ยก็คืออยู่ในระบบของตัวของ Apple เองอย่างเดียว มันจะไม่มีแบบตัวเลือกอื่นว่าให้ไปจ่ายผ่าน PayPal หรือแบบคลิกลิงก์ให้ไปจ่ายที่หน้าเว็บอะไรลักษณะนั้น ซึ่งถ้าคุณอยากจ่ายผ่านหน้าเว็บอะไรต่างๆอ่ะคุณต้องค้นหาเอาเองว่ามันไปจ่ายยังไงก็คือเราต้องกด URL เข้าไปใน Spotify กดเข้าไปใน YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็ไปจ่ายเงินเนี่ยเพื่อให้ได้มีราคาถูกกว่าตรงนั้นนะครับ แต่ตรงนี้โอเคว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องความสะดวกที่แบบถ้าคุณอยากสะดวกก็กดจากใน in-app purchase จากในตัวของแอปบน iPhone ไปเลย แต่ก็มีราคาสูงขึ้นกว่าที่จะไปซื้อจากข้างนอกนะตรงนั้น แล้วก็เรื่องการตัดบัตรการตัดรอบบิลอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย จากประสบการณ์ผมเนี่ยมันก็จะมีบางแอปจริงๆครับที่ตอนยกเลิกการแบบสมัครสมาชิกรายเดือนรายปีอะไรเงี้ยยกเลิกยากมากอย่างสมัยก่อนตัวของ หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ก็คือพอไปสมัครที่ตัวหน้าเว็บเขาเลยอ่ะก็คือตอนยกเลิกอ่ะไม่สามารถมีปุ่ม cancel อะไรอยู่บนหน้าเว็บไม่มีเลยครับก็คือ ต้องอีเมลไปหรือโทรศัพท์ไปอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้อง weight น้ำหนักเอาว่า ถ้าตอนยกเลิกมันวุ่นวายยุ่งยากเนี่ยเราจะยอมไหมเพราะว่าในระบบของตัว in-app purchase ของ Apple อ่ะตอนเราจะยกเลิกพวกสมาชิกอะไรพวกนี้มันทำได้ง่ายกว่ามาก ตรงนี้ก็ต้องไปตามดูกันนะครับว่าเรื่องราวของตัว Apple กับเกม Fortnite ของ Epic Studio เนี่ยจะจบลงยังไง แล้วมันจะมีผลกระทบกับวงการยังไงบ้าง อันนี้เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
Don't let me go. Never make it out on my own. And I just couldn't take it.
I need to believe it. I need to believe it. Don't let me go. I could never make it out on my own. No, I just couldn't take it. I need.